สวยครับ สวยครับเอานุ่นธิดาพร เอาอีกเพลงหนึ่งบ่เนี่ยเพลงเดียวบ่เพลงเดียวพอแล้วค่ะ
เรียบร้อยนะครับสำหรับ รำชุดนี้เนาะ รำชุดนี้เนาะ <laughs> สิว่าจังได ขอบคุณทุกคนนะครับ
นอกจากกูลวกกับลูกยังก็ตับกหุ่ง หอยขัว
ว่าเอาไปให้ย่าออม
หิวก็ได้ลูกบ่เคยกินรสอะไรอยู่เนี่ย หิวก็ได้อยู่ค่ะช่วงหิว
เรียบร้อยครับ <laughs> มันต้องใส่กล่อง ไม่เข้าเครื่องเอ็กซเรย์มันจะผ่านไหม เกินก้อนหินขนาดรองเท้ายังได้ถอดเลยเมื่อเช้า
เอาเมื่อกี้เสียงดีๆอยู่แล้วพ่อผ้าหมอลำยกคู่ ยังเจ้าเทวดาเป็นเหี้ยก็หมอลำเลยเอา
นะครับเดี๋ยวพี่นุ่นนะครับจะร้องเพลง หนึ่งบทเพลงนะฮะ
บ่แม่นเด้อฟังเด้อนุ่นเด้อกูแล้วว่าหน้าอีกคืออะไรมานี่เพียง ไม่ถึงมาอย่างบ่รู้ กูแล้วกูลูกเคยแล้วต้องเสียค่าดองเวลาไป ได้ค่าหน้าไม่นู่นเลยลูก
ไม่บ่ดัง
ยังไม่ต้องไปทำคน ยกไปเลยค่ะยกไปเลย เอาจะพอถึงออกก็จะโลก
หนาว คุณครับ ยัง โอเค ขอบคุณครับ
ยากไปนะยาก ยากเข้าไปแล้วกันนี่เราบอก ฮัลโหลเรื่องลูกโดได้ไหม
เช็คเช็คเช็ค เช็ค เช็ค1 2 3 4 5 6 7
คนไปพูด
เช็ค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 โอเค
โอ้ย FC แฟนคลับเพิ่นมาเฮ็ดบุญนำจ้า
ขออนุญาตถวายเสียงปู่ย่าเทื่อแรก มา
เต้ยเอาแบบพลังเพชรเต้ยย่างย่างเลยเด้อย่างเลยเด้อลูกเด้อ
ให้หวนพอกันตั้งอยู่หนึ่งในข้าพระมัน
ใครที่
ไอ้ไว้ใจขึ้นโคกต้องยินแผ่นแผ่นหูไม่อยู่สาวเอินทางไกลทุกหัวใจไหลที่ทาง ตามดงตามป่าตามดอนตามภูเขาเรา
โพสต์แล้ววะ
สายลมตอนผู้ดังตามสายลมตอนผู้ดังตามทำทุ่งนาบ้านในน้องนังเสียงเงินสายลมลมเยือนเยือนยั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 นเยือนได้ยิน เนี่ยบ่นอน้องมารอพี่ใจคือเก่าทั้งสองเอาอย่าให้มีมา มาทางสีเมืองเดิน สีเมืองเดิน ขอบคุณค่ะผู้ใดให้ติปหมอลำมามือนี้ขอให้ร่ำขอให้รวย รวยแล้วรวยอีกรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป รวยแบบไม่เกรงใจใครก็แล้วกันนะคะงวดสีมาขอได้รางวัลที่หนึ่งสุโขสุขคนเด้อสาธุค่ะ
ต่อไปนะครับสำหรับพี่นุ่นธิดาพร
เดี๋ยวขอมอบไมค์ให้กับพี่เจ้าภาพ <laughs> พี่แอนอรดีค่ะ เจ้าภาพใหญ่มือนี้
โอเค
ให้น้องนนทิดาพรได้มาร่ำบวงสรวง ร่ำถวายปู่ย่านำกันเนาะ
อยากเพียงหยัง
ม่อนปู
วันปู่ทำสุขเราเกตใช่ไหมลูก
เออเออกดหัวใจไว้ให้ เอา บ่ทันได้โพสต์เดะ เออโอ้ ไม่ใช่จวงแกงหมู่ ขอพรปู่ย่าขอให้ลูกโชคลาภมีโชคลาภซื้อลอตเตอรี่ให้ถูกสองตัวท้ายสามตัวท้าย สวยสวยกดหัวใจไว้ กดมากไว้ให้แหน่ อุ๊ยเลือกมันโลดมันสิได้เร็วๆ นั่นแหละกดเลือกไว้มันจะได้ลงเร็วๆ อืมครับกดหัวใจ ท้องไหลโจกๆเลย <laughs>
แมนบอก
นี่ครับพี่แอน
สวัสดีค่ะ
ร้องเพลงนะครับวอนปู่ซำสูงนะครับผม
ลูกสาวลองเพลง ได้ลูกได้
แอนอรดี นามนี้ลูกเมืองขอนแก่น ผู้สาวจากเมืองหมอแคน
เอาเสียงขึ้นอีก
ดินแดนพระเจ้าใหญ่สำสูง เดินตามความฝันจากบ้านวันนั้นด้วยใจหมายมุ่งขอพรปู่ใหญ่สำสูงโปรดเมตตา
มองไม่ได้แล้วอยู่แต่
อีลา แน่เด้อ
เอาเสียงขึ้นอีกได้ไหมครับเอาเสียงขึ้นอีกได้ไหม
ไม่
เสียงดนตรี
ทดสอบ
เอาขึ้นอีกบ่ลูก
แมนครับ
ได้แล้วจ้าเอาไม้ขึ้นอีกจักหน่อยบาทที่นี่ ขออนุญาตถวายเสียงเจ้าปู่เจ้าย่าค่ะ ถือขันห้าบูชาด้วยความตั้งใจ กราบพระเจ้าใหญ่ศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองซัมสู ขอบารมีหลวงพ่อโปรดช่วยพยุง เส้นทางสายนี้ มีผู้คนเมตตาจากวันนั้นนาเริ่มต้นมาจากสีกระนวล โรงเรียนเชิญชวนไปประกวดแข่งวงดนตรี ชิงชาติสวรรค์รายการนั้นได้ออกทีวี ยืนบนเวทีจุดประกายให้มีความฝัน ไม่มีวันนั้น ก็คงไม่ถึงวันนี้ ยังจำได้ในเส้นทางของสาวหมอลำหลายเวทีที่ให้โอกาสชี้นำผู้มีพระคุณทุกท่านหนูยังจดจำแฟนเพลงประจำสนับสนุนหนูไม่เคยลืมหนูจะไม่ลืมไม่ลืมแฟนแฟน เสียงลำใส่แค้นออดออดเอาเสียงลำมาออดออดขอพรไหวพระเจ้าใหญ่ไปลำทางใดแฟนลำสมิวพนมไว้ให้อยู่นานอยู่ในวงการขอให้เด่นดังแฟนคือพลังช่วยชุบชีวิตแอนอรดีไม่ลืมพระคุณขอแฟนการุณอย่าลืมเด้อ อย่าลืมเด้อ ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ ขอบคุณแฟนคลับที่ร่วมทำบุญ อยู่ทางบ้านค่ะขอบคุณแม่แม่บ้าน AB ด้วยจ้า วันนี้มาให้กำลังแรงใจมาเห็ดลงทานน้ำกันพร้อมค่ะ ไม่มีวันนั้นก็คงไม่ถึงวันนี้ ยังจำได้ในเส้นทางของสาวหมอลำหลายเวทีที่ให้โอกาสชี้นำผู้มีพระคุณทุกท่านหนูยังจดจำแฟนเพลงประจำสนับสนุนหนูไม่เคยลืมโอ้ หนูจะไม่ลืมไม่ลืมแฟน แฟน เสียงลำใส่แค้นออดออดเอาเสียงลำมาออดออดขอพรไหวพระเจ้าใหญ่ไปลำทางใดแฟนลำสมิวถนอมไว้ให้อยู่นานอยู่ในวงการขอให้เด่นดังแฟนคือพลังช่วยชุบชีวิตแอนอรดีไม่ลืมพระคุณขอแฟนการุณอย่าลืมเด้อ ขอแฟนการุณ อย่าลืม เด้อ
กำลังมวนเนาะนั่งเนาะ ก็เมื่อกี้จีบน้องหนูนะ
โอ้ยคือพุ่งแต่น้องมาดิ
เอาเพี้ยนยังลูก
ตบก้นพร้อม โอ้ยขอบคุณจ้าโอ้ อีแม่มาเสกง่ายแท้แม่ แม่ต้องไปบอกอีกผู้หนึ่งเด้เพิ่นเสกให้ จ้า
เวลาเพี้ยนยังลูกมาเนี่ย
ช่วงนี้บ่ค่อยได้อยู่น้ำกันปานใด จ้า ขอบคุณค่ะเอาเพลงหยังล่ะจวงคือบ่กดโลด
เพลงหยังเพลงหยังจวง
โอ้เรื่องหูซิบดิ เอาเรื่องหูซิบ อีแม่ฟอนเด้อ ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ ขอบคุณอีแม่บ้านอ้อมกอบบ้านไก่เคียงค่ะมือนี้มาร่วมบุญน้ำกัน นะคะ ขอบพระคุณค่ะ โอ้ย หนูสิเก็บไว้ดีๆเลย อ้าว อีแม่ไปเต้นออกกำลังกายเป็นบ่ย่ำมือแรงเพลงนี่
ป้า สาธุลูกหลานโชคมันร่ำรวย ได้ลูกได้มาเด้อสาธุลูกหลานมันมาที่หลัง
ขอบคุณ แต่งตัวมาแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาแมนหุ่นปานดาราโกสิบโอ้โหตาโชคคือคักแท้นออายสั่งบ่อยากอายตอนหมอนำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนหมอนำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นหายแท้นอ โอ้ ละนา เอาลุกขึ้นเต้นได้แล้วจ้า กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายรุ่นใส่แบบสไตล์รูปเปิดหน้าต่างมาพร้อมผม น้องเห็นแล้วอยากหัวหล่อผมเสียนน้อน้องเห็นแล้วอยากหัวหล่อโอ้พอคนรูปหล่อ ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้ ละนา โอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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 โอ้ โอ้ละนา ลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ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 
เปิดเบิ้งสคริปต์นะ
จวงเอาแบบร่ำไปเล่าเพลงหนึ่ง
แบบล่ำ
ฮะ
มักอ้ายหลายอีหลีเออมักอ้ายหลายอีหลีต่อไป
แต่งตัวมาแมนหุ่นปานดารา โแต่งตัวมาแม่หุ่นปานดาราโคสิบบ่หูตาโชคคือคักแท้นออายสั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นลายแท้นอ โอ้ ละนา แฟนประจำเลยเนี่ย
นี่แดนเซอร์เลย
กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายรุ่นใส่แบบสไตล์รูปเปิดหน้าต่างมาพอคงเสียนเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวหล่อคงเสียนเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวหล่อโอ้พอคนรูปหล่อ ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้ ละนา โอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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 โอ้ โอ้ละนา ลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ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  ขอบคุณจ้าขอบคุณนะแม่เด้อ ให้ได้ขึ้นไปหลายๆเด้อ ถึงเลขเด้อ
<laughs>
352ได้ไหม352
มากายและอีหลี
น้องนี่มักแต่อาย หลายคักดอกอีหลี สำลีลาวดีนั้น ฮักเรวตา นั้น แต่สวรรค์สันฟ้าขออาสา ปีนป่าย ขอให้ได้คู่อายใจน้องบ่หวั่นกลัว หัวใจทั้งสี่ห้อง ของนางมอบให้พี่ ตราบจนชั่วชีวิต ร้อยพันปีขอห่วมอาย ชายคนหัว บ่เปลี่ยนแปลง พี่เอ๋ย
อันนี้ขันน้ำมนต์นะฮะขันน้ำมนต์ ขันน้ำมนต์ก่อน
ขันน้ำมนต์เด้อ
ขันน้ำมนต์เด้อ
จ้า
เบิ่งเอาเด้อ
ให้ได้โชคน้ำกัน ก็ได้ค่าเหมาทุกเดือนทุกเดือนเนาะ
สัญญามันขาด
เมื่อกี้สัญญามัน โอเคครับ
นะคะแม่ขอโทษนะคะ
<laughs>
ได้หรอกนะ อันนั้นจ้า ตั้งบาทเนี่ย
เดี๋ยวแม่มีโอกาสแม่จ้างหนูไปหรอกโอเคค่ะ
เมื่อกี้สัญญาณมันหลุดนิดนึงนะครับ สัญญาณหลุดนิดนึง ไม่เมื่อกี้สัญญาณมันหลุดนิดนึง
KFC
ว่ามันได้ไหลอยู่เนี่ย
ลาบอกอ๋อไปเฮ็ดบุญ
ขันน้ำมนต์มีเลขอะไรคะ
14ค่ะ
เนี่ยพี่เขาบอกว่าเห็น14ได้จะพาไปเบิงพี่น้องกะเตียวเด้อบัดนี้
คนว่ามีบุญกับเบิ่งบ่ออก
<laughs> ลองดูนะครับตีเบิ้งกัน
มาตีว่าเลขอีหยังเบิ่งบ่ออกเลย
ลองหมุนเบิ้ง
ต้องไปเบิ่งอยู่ไลฟ์สด
นี่ครับ
เขารู้เลยว่าจากการที่การของไม่ใช่
ขันน้ำมนต์ตัวไหนจ้าพี่น้องลองตีเบิ้ง ตีว่าเป็นคือกัน
เกี้ยโตเลยเกี้ยโตเลยเด้อยาย เกี้ยโตหาข่าวลูกเลย
ครับบาดเนียน อาจารย์พระกับผูแขนนะครับ
พี่แอนประเดิมไอ้กักโตกันกักไปกันนะ เอาไปหาตัวไป
ไม่ใช่จวนสื่อเบิร์ดเพลง
เกิน
ก็ถือ
แสนได้ค่ะเมื่อกี้
คือบอก
คือเลขค่ะ
ป้าจวงค่าขนมสายลา
อักซื้อถือย้ำเขาเลขออก
เออ
เดี๋ยวน้องเนี่ยมาขายแก้วโลด
อ๋อให้ท่านแม่ดูหน่อยดิ
นะคะ
แม่ค่ะอากาศปีเลยมากเลยมันออก
31อายุ31
เอาไม่ลูกเขามีทางเลขต้องหาลูกคุณพ่อได้ลูก
เออ
มาเบิ่งนะฮะ
25
พี่แอนจะเลือกเลขอะไร
โอ้
มาเราดูนะฮะพี่แอนจะเลือกเลขอะไร
โอ้โหไม่ได้เลขเดียวอะค่ะ
เรียนอยู่นครปฐม
ปฐม
ใช่
ครับ ครับ เดี๋ยวน่าจะทีมอะไรไปอยู่ครับ
คือหลายคนหลายทีมตอนนี้พ่อคลิปอยู่มารักที่เลขบอก
ซื้อหลายเลขจังตามไม่ถูกหรอก
นี่เรียงไว้เนี่ย
นั่นไง35งวดที่แล้วหนูหมดไปเยอะเลย35 14ไงคะขันน้ำมนต์
เนี่ยคนเนี่ยมันต้องออกคลิปแย่งแจกถ้าจอบมันต้องออกตามหาของของเขาแน่นอนเลย นี่แบบพันครับ
นี่กินข้าวแล้ว วัดเลขที่เท่าไหร่วะครับนี่วัดเลขที่เท่าไหร่เนาะบาท
บ้านเลขที่วัด
บ้านเลขวัด
แอนคือว่าอยู่ขันน้ำมนต์ที่41โลก
นั่น
ขันน้ำมนต์เลย
ในนี้เขาก็บอก
ฟังพระอาจารย์เลยค่ะ
เหมือนกัน
ฟังพระอาจารย์เลยค่ะอยากซื้อเลขอะไรฟังพระอาจารย์เลยค่ะ
ได้ยินว่าพี่น้องว่า
อ่านแค่ว่าช่วงที่รถไฟไปจอดปั๊มน้ำมัน
อาจารย์เอง
ถ่ายรูปแน่พระกันแล้วไม่ถ่ายรูปน้องบอกไม่พอ ตายเนี่ยก็คือมึงกัก
เจอกันอ้อมใหญ่นะครับ ครับ คืนนี้ที่อ้อมใหญ่นะครับ ผม4 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะฮะ
อันไหนครับ
อะไรนะคะ
พระอาจารย์
ธูปไม่มีค่ะ
อยู่นี่บ่มี
ว่าทูบมันเหรอบัจจาร
เขาจะว่าขายกับย่างนี้
นั่นไม่เห็นว่าอยู่นะไม่เห็นแม่
อะไรก็เลยใช้ป่า
ตกใจนึกว่าหาพัน
เนี่ย เน้นกินข้าว
อะไรยูทูบอันยูหันมาให้แน่
ได้ค่ะ เอาธูปให้แม่หน่อย
1,000เท่าไหร่
1,180
เศษมาสั่นสุดละ220
ชุดละ220ถ้าใบเดียว
ใช้แม่ได้เลขยังแม่
โชคดีได้คนนี้เขาไม่เคยซื้อนะ
นี่นะฮะพี่แอนได้เลขอะไรบ้าง
นั่นนะขาดอีก2 ดอกว่ะ
วันนี้ที่เป็น
ไม่มีแล้วหมดแล้วค่ะ
คือ ลอตเตอรี่
มีแค่นี้ค่ะ
แอนลอตเตอรี่พระอาจารย์ที่ซื้อมานี่อันนี้100 200ใบ100ชุดแบบนี้นะลูกที่ตั้งทั้งนี้คือความผูกกับย่าว่า ลูกหลานที่มาไหว้มีศรัทธาจะตั้ง
ถ่ายรูป
ถ้าเกิดผู้ใด
ถ่ายกับจวง
ทำบุญก็คือให้เจ้าดึงไปเลยที่ไม่ลูกดึงไปเลยนะวันนี้
เอ๊บ
ขอถึงวันที่หนึ่งหากเจ้าไปอันนี้สบายแต่ว่าถ้าจะไปจะไม่บุญกระสร้างพระอาจารย์ที่ตั้งไว้แทนพระอาจารย์ว่ามือ แม่งค่ะตั้งมาจากนู่น20,000ถึงไปได้ร้อยจะขายเท่าไหร่ไปแล้วกระดาษคนทำบุญท่านตัวแม่พอถึงขายเมื่อไหร่แล้วใครทำบุญ209แล้วที่ไปเลยสิแม่นดีวะเนาะ ฮะ อุ้ยให้200ถึงที่อ่านก็ไม่ได้ลูก ไม่ได้แค่ถ้าทำร้อยนึงก็ให้ไปเลยอัน
ต้องจำกัดแบบคนต่อหนึ่งใบ
ใช่ใช่ใช่
ขอดูเลขสองอ๋อเก็บไปแล้วฮะ
แอนมีคนถามว่าน้องแอนจุดธูปเลขแล้วก็ถ้าไม่แอนก็เป็นนุ่นประกันสองคนเลี้ยงกัน วันนี้แอน
นี่แหละพี่น้องเลขพี่แอนสื่อกับอยู่น้ำถูบอยู่น้ำคันน้ำมนต์นี่แหละครับ
เอาไปเพื่อนแล้วเขาไปทั้งคุณเด้อเขาไปเพื่อนแล้วไปทั้งคุณเด้อไปเพื่อนแล้ว หาแม่จะไปหายาไปไหนเด้อ คนอะไรเป็นแม่ค่าจังนั่นนั่นผมนั่นแม่ก็ได้
เที่ยง
14เด้อ
เออเขาออกบายเนาะ
จุ่มเลยค่ะ ไปเลขเกณฑ์น้ำมนต์741
นี่อาจารย์บอกว่าเลขน้ำมนต์741นะครับ
741ค่ะพระอาจารย์บอก
ขออนุญาตเลยนะคะ มีอยู่ลูก เอาไปลูก โอ้ย174ครับ
มาอีกแล้ว
ใบเดียว
พอแล้วนะคะจะเล่นมาโดย
นี่ไงพี่แอนเอา174ได้นี่
แอนเชื่อว่า โรงแรมที่บอกมันมีแค่นี้ ไม่มันจะเกิดที่
อาจารย์บอกว่าไฟหมดเลยเมื่อกี้นี้
พ่อเลยอีก2หม่อง อีก2หม่องเจ๊ก็เลยถึงมากเพราะว่าพี่หมอได้อยากเข้าถึงการ เพราะฉะนั้นผมก็ดำเนินไปก็จะเดินบ้างเดินบ้างแต่ว่าติดถึงที่เกาหลีไม่ได้ผมนำเรื่องเข้าก่อนแล้ว แต่ที่ตรงนี้มันคือมันจะอยู่ออกจากสารคามออกไปอาจจะขอนแก่นหรือโคราชที่มันจะออกไป
ฟังไปนอนฟังน้ำ
ไปนอนฟังน้ำเอง
แม่มาแม่ เขาเอาไปเบิดแล้วอยู่น้ำหนู
น้องกรประเดิมพี่น้องบ้านเนี่ยก็ไหวว่า
ซื้อลอตเตอรี่บ่เป็น
ซื้อบ่เป็น
งานหลายบ่ค่ะ
ค่ะ
สารคามมันบอก
ที่หัวห้องใหม่เนี่ยค่ะตะกี้ก็ไล่สดบ่อย
รถนะเพราะว่า
ตอนไล่สด
มีอ่านนี่บอก
แม่นจ้า
อาจารย์ครับเป็นเรื่องประจำที่เราที่ที่เป็นเรื่อง
ใครแซงพระอาจารย์ไม่ได้นะคะ
แจ้งไปเรื่องค่ะอย่าแจ้ง
ไม่ถูกใจบอกลงเดี๋ยว
ครับ
หยิบมาเลยขออนุญาตนะ
เมื่อกี้อาร์ตกับยูบ้าอาร์ตได้กัน
ขึ้นเครื่องกี่โมงเนี่ย
6 โมงแต่ว่าจะไปแต่งหน้าก่อนแต่งหน้าแล้วก็ขึ้นงานไปขึ้นงานที่นครปฐมเลย
เพราะว่ายุมันสิบ่ทันไปหอด
ได้
ขึ้น4 ทุ่ม
เพราะน้ำมนต์ทำเสร็จแล้วกินข้าวเสร็จก็อาบน้ำมนต์
สร้างกับหาอยู่อุดรเลยสร้างแต่งหน้าอยู่อุดรเลยแล้วก็บิน
โอเคเลย
กลับแล้วค่ะพี่น้องนุ่นมีงานที่อุบลนะคะ พี่สีกรูซูก็มาหยอกหยอกกันนะ
ไม่ใจ
แค่หยอกเลยนะ
อุ้ยน่ารูปแม่
เบอร์เมื่อกี้บอกค่ะ
ไม่ใช่ไอ้ที่จะคุยกับใครได้บ้างเงี้ยค่ะถ้าสมมติว่าถ้าติดต่อ
เอาอย่างนี้เอามาตรงนี้เอามาพี่แอนนะบอสมาทั้งพี่มานี่มาแอนมานี่ดึงบอยพ้นตักดึงบอยอะไรมาพี่หนูมานั่งนี่หนูมานั่งฝั่งนี้มานั่งฝั่งนี้ตรงนี้
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวหนูเก็บ
ลากมาผีเลยลากมาผีเลยลากมาผีเลย
เพี้ยนลงก่อนก็ได้
โอเคลากไปโอเคเอานั่งคุยทีนี้
โอเค ได้ครับ
นั่งกินข้าวก่อนป่ะเนี่ย กินข้าว กินข้าว
เจ๊ผูกแล้วเจ๊ผูกแล้วครับ
เจ๊อ้อ
ผูกแล้วครับ
หาข้าวลูกเลย